สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ สิ่งที่นักเทรดผู้ชนะมีเหมือนกันต่างจากสิ่งที่นักเทรดผู้แพ้มีเหมือนกันนิดเดียวเองครับนะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมไปเจอมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Trade Like a Stock Market Wizard นะครับเทรดอย่างพ่อมดตลาดหุ้นนะครับมีหรือยังครับเล่มนี้แนะนำเลยนะ จำเป็นต้องมีนะครับสำหรับ ท่านใดที่ ผมว่ามัน ใช้ได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นนักเทรดเองก็ตามนะครับระยะสั้นระยะ กลาง ระยะยาวนี่ก็ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือไม่ก็นักทุนก็ได้เช่นกันนะเล่มนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะ คือถูกคิดมาแล้วครับว่า มัน มันขายได้แน่นอนครับขายได้ในวงกว้างแน่นอนเล่มนี้นะ มันมีความคล้ายกับหนังสือ CANSLIM นะผมว่านะหนังสืออะไรนะ เอ่อคัดหุ้นชั้นยอดด้วยระบบชั้นเยี่ยมนะครับเพียงแต่ว่า พี่มาร์คเขา เขามี สมบัติสำนวนและการนำเสนอนี่ค่อนข้างกระชับมากกว่านะแต่ว่า มันก็ไม่ได้เป๊ะๆหรอกไม่ไม่ไม่สามารถแทนได้แต่มันมันมีทำนองคล้ายๆกันครับคือพูดในเรื่องของการ mindset การลงทุนครับ mindset การเทรดครับซึ่ง เป็นการเขียนในแบบของคนที่ ขึ้นไปอยู่บนยอดเขาแล้วครับพูดได้ง่ายอย่างอย่างเราไปไปเที่ยวง่ายๆแล้วกันเดินขึ้นดอยสุเทพอะครับผมชอบเปรียบเทียบนะคือ เซียนเขาโน่นแหละเขาเขียนตอนที่เขาอยู่บนดอยสุเทพแล้วอะ แต่เราอะเราเป็นเม่าเนี่ยเราเพิ่งเดินขึ้นดอยครับเราเดินเดินขึ้นบันไดอะ ไม่รู้กี่ขั้นนะสองร้อยขั้นนะครับเราเพิ่งเดินได้ขั้นสองขั้นนะครับ เซียนเขาเขียนในแบบที่เขาผ่าน ขั้นบันไดจนกระทั่ง หมดแล้วอะใช่ไหมเดินถึงยอดเนี่ยดังนั้นเนี่ย เขาจะเขียนในสิ่งที่เขาเจอมาทั้งหมดครับว่าอะไรมันสำคัญอะไรมันที่ อะไรที่จำเป็นต้องรู้ครับซึ่ง ผู้เขียนเองบอกเลยนะว่า คุณอ่านรอบเดียวไม่พอนะฮะ อย่าไปอหังการนะครับอย่าไปอีโก้เลยว่าอ่านหนังสือรอบสองรอบแล้วจะเข้าใจทุกอย่างไม่ใช่ครับ เพราะว่า คุณต้องสำเนียกเลยว่าคุณกำลังเดินขึ้นเขาครับกำลังเดินขึ้นไปสู่ยอดเขาครับ คุณเพิ่งเดินได้แค่บันได ไม่กี่ขั้นครับมาสมมติบันไดมีสองร้อยขั้นเนี่ย คุณเดินได้แค่สิบ สิบขั้นเองครับ ถึงแม้คุณอ่านหนังสือเขาจบรอบสองรอบเนี่ย คุณก็ได้เท่าที่ประสบการณ์คุณมีฮะ ไม่มีทางเข้าใจได้หมดดังนั้นเนี่ย หยิบอ่านซ้ำๆครับ คุณเทรด คุณเทรดไปปีหนึ่งสองปีอ่านอีกรอบนึงอะไรเงี้ย รับรองว่า คุณจะเห็นจิ๊กซอว์ที่ผู้เขียนเขาวางเอาไว้ในแบบที่ คุณอาจจะมองข้ามมันเพราะว่าตอนนั้นประสบการณ์คุณไม่มีฮะนี่คือเรื่องจริงครับที่ผมอ่านแล้วเนี่ย วันนี้ผมก็หยิบมาแล้วผมก็ไปเจอมาประเด็นสำคัญนะ อยู่ที่ หน้าสามร้อยสามสิบแปดนะครับถ้าใครมีลองหยิบมาอ่านดูนะครับพี่มับว่า สิ่งที่ผู้ชนะมีเหมือนเหมือนกันครับ แกโค้ดได้ว่านะฮะสิ่งนั้นคือการบริหารจัดการความเสี่ยงครับนี่คือสิ่งที่ผู้ชนะมีเหมือนกันฮะ แต่ผู้แพ้ไม่มีอยู่นี่ฮะ นิดเดียวครับเรื่องนี้ การบริหารความเสี่ยงครับนี่คือความต่างนิดเดียวครับ พี่มาร์คแกเปรียบเทียบไว้ไว้ดีนะอันนี้ไม่ได้บอกในในหนังสือแต่แกแก แกทวีตเอาไว้น่าสนใจว่า คนที่ไม่บริหารความเสี่ยงก็เหมือนคนที่ขับรถ ซิ่งครับ เหยียบสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ไม่มีเบรกฮะ ถึงเส้นชัยได้เหมือนกันไหมครับถึงนะฮะ เซียนถึง เมาก็ถึงแต่ปัญหาคืออะไรครับ มันจะไม่มีปัญหาเลยถ้า ไม่มีทางแยกครับไม่มีไฟแดงฮะ ตลาดหุ้นนั้น ไฟแดงจะไม่หมดครับนะฮะไฟแดงหมดเลยครับ โอ้ เหมือนกับคุณขับรถ เข้าไปในตัวเมืองครับนะคุณไม่มีทางเหยียบสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แน่นอนนะเพราะว่า ตายครับ ตายตั้งแต่แยกแรกเลยฮะนี่นี่นี่คือผมเปรียบเทียบให้ท่านเห็นชัดๆเลยว่าทำไม คุณถึงต้องมีการบริหารความเสี่ยงครับมือใหม่ทุกคนครับเข้ามาด้วยความอยากรวยเร็วครับ บางคนฟลุกนะฮะเนี่ย แกบอกนะว่า ผมเห็นคนที่สามารถทำเงินหนึ่งล้านเหรียญได้ในช่วงเวลาที่ดีครับแต่สุดท้าย ต้องคืนมันกลับไปครับหรือแม้แต่ล้มละลายครับ เห็นไหมครับว่าการที่คุณไม่บริหารความเสี่ยงนั้นโอเคล่ะอาจจะฟลุกครับ ผ่านแยกแรกได้นะฮะ แต่ แต่แยกที่สองครับ หมดตัวครับหรือไม่ก็ล้มละลายนะฮะ นี่คือการเปรียบเทียบในแง่ของการบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจนที่สุดครับนะครับ ก็อยากให้ท่านเอาไปคิดต่อนะครับว่าเออเรื่องนี้มันจริงนะฮะ ที่สำคัญครับพี่มาบอกว่านะ ความแตกต่างในการบริหารความเสี่ยงนั้น เซียนมีและเม่าไม่มี ต่างกันตรงที่ว่า คนที่สำเร็จนั้น เขาโฟกัสที่ความสม่ำเสมอนะฮะ แต่คนล้มเหลว จะโฟกัสที่ รวยได้ทันทีรวยแบบเร่งด่วนและรวยก้อนใหญ่ทันทีครับแต่เห็นไหมครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ถ้าคุณโฟกัสไปที่ความร่ำรวยด่วนรวยทันทีแล้วนั้น เหมือนคุณขับรถ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แล้วคุณไม่มีเบรกครับ อาจจะฟลุกครับนะฮะฟลุกด่านแรกไปครับแต่ด่านที่สองนั้นไม่รอดฮะ เซียนเขาเลยครับขับช้าครับ เน้นปลอดภัยไว้ก่อนครับอ่ะ ขับช้าๆไปเจอเจอด่านไฟแดงแรกก็จอดครับ รอให้ ทุกอย่างคลี่คลายไปต่อครับ ไปต่อครับไฟแดงก็จอดครับเขาเน้นฮะเน้นเน้นเก็บแต้มไปเลยครับ อาจจะไม่หวือหวาไม่โด่งดังไม่เป็นตำนานแต่ว่า เขาอยู่รอดไปได้เรื่อยแล้วก็สะสม สะสมเรื่อยสิ่งนี้เป็นเพื่อนนะครับของเซียนไม่ว่าจะเป็น นักเทรดเองนักเก็งกำไรกับนักลงทุนนะครับเหมือนกันนะครับคุณอ่านหนังสือของวอร์เรน บัฟเฟตต์จะเข้าใจตรงเหมือนกันว่าเขาจะให้ความสำคัญกับอะไรครับ กำไรทบต้นครับ ผมอ่านตอนแรกผมก็เข้ามาด้วยด้วยทางสาย วี ไอ นะ ผมก็ศรัทธาสิ่งที่ วี ไอ พูดเรื่องของกำไรทบต้น เออผมมาอ่านพี่มาร์คซึ่งเป็นสายเทรดนะ พูดเรื่องเดียวกันนะครับเรื่องของกำไรทบต้นครับนะฮะ จนกระทั่งผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า ความลับระบบเทรดนะครับจึงเข้าใจอ๋อจริงๆแล้วนั่นน่ะ สิ่งที่มันเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในการเทรดและลงทุนนั้นมันไม่ใช่เรื่องราวของกลยุทธ์หรอก แต่เป็นการบริหารการเทรดครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ ไม่ว่าจะเป็นนักเก็งกำไรก็ตามครับนะฮะ ต่างก็มีการเคารพสิ่งที่เรียกว่า ระบบเทรดที่มีความได้เปรียบหรือที่เรียกว่า positive expectancy ฮะ ทั้ง วี ไอ และทั้งเก็งกำไรนั้น ต่างก็ที่เป็นเซียนจริงนะครับต่างก็ไม่คาดหวังจะได้กำไรระดับสิบเด้งเลยครับ ผมได้พูดในหนังสือเล่มของผมที่ชื่อว่า ปั้นพอร์ตนะครับ คือ ผมยกตัวอย่างประเด็นของปีเตอร์ลินฮะ เขาเป็นคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับ หุ้นหุ้นสิบเด้งนะ Ten Baggers นะฮะ แต่ไปดูสิครับว่าผลงานเขาที่เขา ที่เขาทำที่เขา ปรากฏไว้ในกองทุนครับ ปีหนึ่งเขาระดับนี่ฮะประมาณถ้าจำไม่ผิดระดับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉลี่ยนะแค่นี้ครับเห็นไหมครับว่าการได้หุ้นสิบเด้งนั้นมันไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่เป็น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 คีย์สำคัญของการเทรดได้กำไรมากมายครับแต่ สิ่งที่ทำให้เกิดความมั่งคั่งนั้นมันเป็นเรื่องราวของการทบต้นกำไรฮะ อันนี้สำคัญนี่เป็นเป็น mindset ที่ ที่สำคัญมากครับมันทำให้ผมนึกถึงคำหนึ่งท่าน ถ้าท่านใดเป็นชาวพุทธนะครับ ท่านคงเคยเคยได้ฟังประวัติพระพุทธเจ้ามาใช่ไหม ท่านออกบวชใช่ไหมท่านออกท่านเบื่อจาก เบื่อจากวิถีของการเป็นเจ้าชายในวังนะมันสบายเกินไปนะท่านท่านเลยอยากแบบ ท่านก็สงสัยนะทำไมมนุษย์เราจึงมีความทุกข์ ท่านเลยออกไปแสวงหาวิธีการพ้นทุกข์ครับ ช่วงแรกท่านไปไงไหมครับท่านไปทางแบบทางด่วนนะครับ บำเพ็ญทุกกิริยาครับ ทุกกิริยาแบบสุดโต่งครับสุดโต่งเพื่อที่จะ หาทางที่จะเอาชนะความทุกข์ให้ได้ครับ แล้วเป็นไงครับท่านผ่านไหมครับ ไม่ชนะฮะแต่ ในที่สุดครับ ท่านก็ผ่อนฮะ ผ่อนลงมา เป็นทางสายกลางครับ แล้วจากนั้นท่านก็บรรลุครับ ผมว่าการเทรดก็ไม่ต่างกันเลยฮะ จริงๆนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่มือใหม่ทุกคนอยากจะไปรวยด่วนรวยลัดรวยเร็วนะเพราะว่านั่นแหละครับ มันเป็นทัศนคติพื้นฐานของคนที่เป็นมือใหม่ครับ ท่านลองไปก่อนครับลองวิธีการรวยรวยเร็วรวยด่วนไหมนะลองไปก่อนครับ แต่ถึงจุดหนึ่งฮะ ถ้าท่านลองแล้วอะ ไม่เจอทางออกเว้ย ลองกลับมาครับกลับมาที่ทางสายกลางครับนะฮะ ปรับแต่งครับแทนที่จะ เน้น มุ่งเน้นไปที่การรวยเร็วแต่ปรับ ให้เป็นความสม่ำเสมอครับแล้วคุณจะ อะไรจะง่ายขึ้นฮะ นี่คือเรื่องจริงที่ผมเจอนะฮะผมเจอนะ แต่แต่บอกเลยว่าไม่เป็นไรครับถ้าท่านมาแล้วท่านยังเชื่อว่าท่านท่านต้อง รวยเร็วรวยด่วนยังต้องหาวิธีการให้ได้อะไปก่อนครับไปก่อนไปเส้นนั้นให้ก่อน ผมมั่นใจนะถึงจุดหนึ่งอ่ะ คุณจะท้อและเหนื่อยครับไม่ไหวว่าไม่มีอะไรรวยเร็วเครียดจะเป่งเลยนะกลับมาครับ แล้วคุณมาปรับ risk reward ให้เหมาะสมให้เหมาะกับ win rate เน้นความสม่ำเสมอรู้จักรอคอยรู้จักหยุดนะครับนั่นแหละครับ ทางสายกลางนะครับถึงจุดนั้นอ่ะ การนับหนึ่งใหม่ของการเทรดจะเริ่มขึ้นครับก็แนะนำเล่มเล่มนี้นะครับแล้วก็เล่มที่ผมเขียนเกี่ยวกับ ปั้นพอร์ตนะลองก็ลองลอง search ดูเดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันเอ้ยอ่าใช่ใช่นะครับจะได้สนใจนะอีกอย่างนะครับ พี่มาร์คนำเสนอไว้ว่ากับว่าเพื่อให้บรรลุในการสร้างผลกำไรสม่ำเสมอนั้นคุณจำเป็นต้องปกป้องกำไรและเงินทุนคุณฮะนี่สำคัญในข้อนี้นะครับนี่คือความต่างของเม่ามือใหม่ กับเซียนนะครับคือเซียนอ่ะเขาต้องการ กำไรในแบบที่ก้อนไม่ใหญ่นักแต่ได้มาชัวร์ครับ เขาจึงมีการปกป้องกำไรครับ บางทีนะครับซื้อหุ้นตัวเดียวกันนะครับ เซียนอ่ะ หุ้นนั้นวิ่งไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เซียนเขาล็อกกำไรได้กำไรประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่เม่ากลับมาเท่าทุนครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเม่าไม่รู้จักวิธีการ trailing stop ครับไม่รู้จักวิธีการขายเก็บกำไรครับ เขาโลภ เขาไม่รู้วิธีหยุดครับ ก็ไม่ต่างกับที่พูดไปเมื่อกี้การขับรถนะครับนะคุณเหยียบไปสองร้อยกิโลเมตรชั่วโมงครับแต่คุณไม่มีเบรกครับนะฮะ คุณคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปแบบนิรันดร์นะไม่มีทางแยกไม่มีอุปสรรคเลยแต่ในสุดครับทุกอย่าง ต้องมีไฟแดงครับนะ เซียนรู้จักเบรก รู้ว่าข้างหน้ามีไฟแดงเขาเลย มีการแบบเออต้องเตรียมวางแผนชะลอต้องมีเบรกนะแต่เมาไม่รู้ครับ เมาไม่คิดว่าทุกอย่างไม่คิดว่าข้างหน้าจะมีเบรกไงจะไม่คิดว่าข้างหน้ามันจะมีไฟแดงไง เขาคิดว่าทุกอย่างเป็นทางสว่างไงในที่สุดฮะ เมาตายครับแต่เซียนรอดฮะ ก็อยากจะแชร์ให้ท่านได้ฟังกันแล้วครับนี่เป็นไอเดียที่ผมยกมาคร่าวๆนะครับก็ลองไปดูหน้าเล่มนี้นะ Trade Like Stock Market นะครับเทรดอย่างพ่อมดตลาดหุ้นเดี๋ยวผมให้ลิงก์ที่น่าสนใจเกี่ยวเกี่ยวกับประเด็นนี้ไม่ว่าจะเป็น หนังสือเล่มนี้นะเทรดอย่างพ่อมดตลาดหุ้นแล้วก็ความลับระบบเทรดนะครับแล้วก็รวมถึง หนังสือผมเทคนิคปั้นพอร์ตนะครับ ก็ก็แนะนำให้หาข้อมูลเพิ่มแล้วกันเพราะว่าในสุดแล้วผมว่า ยังไงซะนะ ถ้าคุณเทรดอยู่ในตลาดมากพอคุณจะเข้าใจที่ผมพูดนะว่า บางทีความเร็วอะ ช่วยไม่ได้หรอก แต่ความสม่ำเสมอนะหากที่จะทำให้คุณ ไปได้เร็วและก็สำเร็จมากกว่าครับความสม่ำเสมอครับสำสำคัญมากกว่า การร่ำรวยไวนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ